EATER THE JOURNEY บุกซอยปรีดีพนมยงค์ชิมเส้นหมี่ไก่ฉีก เมนูสุดฮิตติดโซเชียลจากร้านจินจี
มีไก่ฉีกซอสที่คลุกเส้นเราใช้ซอสทั้งหมดมากกว่า 18 ชนิด
ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพร รางวัลเหรียญทองระดับโลก โรงพยาบาลจักษุกรุงเทพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ EATER THE JOURNEY ครับวันนี้ครับ EATER THE JOURNEY พาคุณผู้ชมมาที่ซอยสุขุมวิท 71 หรือว่าที่เราเรียกกันว่าซอยปรีดีพนมยงค์นั่นเอง หน้าปากซอยปรีดี 38 นี่มีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งครับคุณผู้ชมที่น่าสนใจมาก มีเมนูไก่เยอะแยะมากมายเลย และเขาใช้ไก่บ้านด้วยนะคุณผู้ชมอ่ะอย่ารอช้ากับร้านนี้ JINJIGoldenChicken ตามสองมาเลยครับ
ร้าน JINJIGoldenChicken ครับ อาหารไทยจีนฟิวชั่น ร้านน้องใหม่กระแสดีย่านสุขุมวิท 71 แต่คิดค้นสูตรมาเป็นปีๆ กว่าจะเปิดร้านด้วยความตั้งใจกับแก๊งเพื่อนสาว 3 คน ที่เกิดปีไก่เหมือนกัน และใช้ไก่เป็นวัตถุดิบหลักของร้าน โดยใช้ไก่ถึง 3 สายพันธุ์ครับ แถมยังเป็นไก่บ้านอีกด้วย เมนูไฮไลท์อย่างเส้นคลุกไก่ฉีก ที่แค่เฉพาะเส้นอย่างเดียว ก็ต้องใช้ซอสส่วนผสมไปแล้วกว่า 20 อย่าง หรือจะเป็นข้าวไก่ทอดจัมโบ้ที่ใช้ไก่ทอดชิ้นใหญ่ น้ำหนักกว่าครึ่งกิโล และข้าวหน้าเนื้อลูกคุณหนู ที่ใช้เนื้อไทยวากิวย่างฉ่ำๆนุ่มจนแทบไม่ต้องออกแรงเคี้ยว รวมถึงราดซอสจินจีสูตรเฉพาะที่ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้สองเข้ามาภายในร้านของจินจีแล้วเจ้าของร้านนะครับรอต้อนรับอยู่แล้วครับผมคุณโดนัทสวัสดีครับ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นหนึ่งใน3 คน 3คนนี้มีใครบ้าง
ใช่ค่ะ มีโดนัทมีเมย์แล้วก็มุก
ครับ ครับ
สามคนเป็นเพื่อนสนิทกัน
นะฮะย้อนกลับไปนิดนึงนะครับร้านนี้เปิดขึ้นนานแค่ไหนแล้วครับ
ได้ ถ้านับเดือนนี้ก็เดือนที่6ค่ะ
เล่าประวัติให้สองฟังหน่อยว่าร้านนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับคุณโดนัท
เริ่มจากว่าเราสามคนนะคะ ก็คือชอบกิน แล้วก็คิดคอนเซปต์คือเราเกิดปีไก่
เกิดปีไก่เหมือนกัน3คนเลยเหรอหรอ
ใช่ปีไก่ทั้งสามคน พอได้ที่ได้คอนเซปต์แล้วเราก็เริ่มคิดสูตรบวกกับโดนัทกับเมย์ไปเรียนที่จีนมาปีนึง
อืม
ก็เลยชอบอาหารจีนทั้งคู่ เริ่มได้คอนเซปต์ที่ร้านจะไปในแนวไหน เราก็เริ่มเอาไก่ต้มมาบอกว่าต้มกับน้ำปลาซีอิ๊วเริ่มคิดมาได้เป็นเส้นคลุกก่อน เพราะว่าช่วงนั้นเส้นคลุกฮิตปีที่แล้ว
ครับ
พอเส้นคลุกเสร็จก็เริ่มมีก๋วยเตี๋ยว เอาไก่ฉีกเนี่ยมาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบไทย พอเส้นคลุกมีก๋วยเตี๋ยวมีพริกเหล่ากันหม่าเราก็เลยอยากได้ข้าว ก็เริ่มมีไก่จัมโบ้เนื้อลูกคุณหนูเริ่มทยอยมาเรื่อยๆ
ส่วนตัวคุณโดนัทเนี่ยนะครับมีความชอบอะไรเกี่ยวกับเรื่องของอาหารจีน
กลิ่นเขาแล้วก็มันไม่ได้ห่างกับคนไทยมาก แล้วก็มันถูกปากคนไทยด้วย บวกกับอาหารจีนอ่ะเขาเน้นแบบดึงรสชาติดึงกลิ่นของพวกแบบสมุนไพรนั้นๆอ่ะออกมา
สองได้ข้อมูลมาว่าสูตรเนี่ยคิดนานมากเลยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
นานเกือบปีทั้งซอสราดข้าวซอสเส้นคลุกก๋วยเตี๋ยวทุกอย่างเลย
อาหารของที่ร้านครับคุณโดนัทเรียกว่าเป็นสไตล์อาหาร
สตรีทฟู้ดไทยกับสตรีทฟู้ดจีนมาผสมกัน
เมื่อสักครู่นี้คุณโดนัทพูดถึงน้ำพริกตัวหนึ่ง
เหล่าการหมาถ้าไปที่ประเทศจีนมันจะอยู่ที่บนโต๊ะเขาอ่ะทุกร้านเลยเอาจริง
ครับ พอเราเปิดร้านที่เมืองไทยแล้วเราหาวัตถุดิบตรงนี้ยังไงครับ
บางตัว import แต่ว่าบางตัวก็ที่ไทยเขามี
สองบอกคุณผู้ชมไปว่าที่ร้านเนี่ยมีเมนูไก่เยอะมากเลย่
ใช
ทำไมถึงเลือกไก่บ้านล่ะครับ
เนื้อมันมีความฉ่ำที่ไม่เละหนังเขากรุบ
มาตรฐานเวลาที่เราคัดเลือกวัตถุดิบแต่ละอย่างเนี่ยยังไงอะครับ
เราไปตลาดเองด้วยร้านประจำเขาก็จะคัดไว้ให้เราเลยเราทั้ง3คนอ่ะเราเป็นคนชอบกินเราก็เลยรู้ว่าเราต้องการอะไรแล้วลูกค้าก็น่าจะต้องการอะไร
อือฮึ เมนูเด่นๆเด็ดๆเลยที่ลูกค้าชอบสั่งกันมีเมนูอะไรบ้างครับ
มีไก่ฉีก
ความพิเศษของเมนูนี้คืออะไรครับคุณโดนัท
ตัวซอสค่ะซอสที่คลุกเส้น
อืม อืม
เราใช้ซอสทั้งหมดมากกว่า18ชนิดตัวเนี้ยที่บอกว่าคิดนานต้องทานคู่กับหนังไก่แล้วก็ตัวพริกเหล่าการหมา
คือน้ำลายเอือกๆเลยนะครับอ้าวเมนูต่อไปครับคุณโดนัท
ใช่ ตัวนี้จะเป็นตัวสร้างชื่อให้ร้านมากๆไก่จัมโบ้ค่ะ
ครับ
ไก่มันใหญ่พิเศษบวกกับซอสราดข้าวซอสราดข้าวเป็นซอสชื่อซอสจินจีตัวนี้เราก็คิดขึ้นมาเอง
ครับ อ่ะเมนูต่อไปล่ะครับ
เป็นข้าวหน้าเนื้อลูกคุณหนูค่ะที่มันชื่อลูกคุณหนูเพราะว่าคุณหนูทานได้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหนียวเหมือนมันไม่ต้องเคี้ยวดูมันนุ่มนิ่มกินได้
ข้าวหน้าเด็กอ้วนนะคุณผู้ชม
แม่ทำให้ทานตอนเด็กๆข้าวไส้กรอกแบบรีบๆไปโรงเรียน
อารมณ์แบบเบรคฟาสต์ตอนเช้าแต่ว่ามีข้าวเข้ามาด้วย
ใช่ ใช่เพราะเราเป็นแบบ Asian ส่วนลูกชิ้นที่นี่ก็ทำเองที่ใส่ไปในก๋วยเตี๋ยวกับลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลาทำเอง
ครับ สองอยากถามถึงเรื่องของความภูมิใจหรือความประทับใจส่วนตัว
ก่อนหน้านี้น้องๆอ่ะต้องให้กำลังใจเราพี่ๆบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาจนวันหนึ่งแบบพอมันแบบอยู่ดีๆลูกค้าเข้ามามีแบบเริ่มมีต่อคิวอันเนี้ยคือเราพิมพ์กันเลยแบบดีใจว่ะอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยคิดว่าจะต้องทอดไก่วันหนึ่ง80ชิ้น100ชิ้นอย่าง
ครับ มาถึงเรื่องของคุณผู้ชมที่จะต้องมาที่ร้านนี้แล้วจินจีร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงมีวันหยุดไหมครับ
ไม่มีวันหยุดค่ะเปิด 10 โมงถึง2
ครับ
ทุ่ม last order ทุ่มครึ่ง
สั่งได้ไหมฮะ
มีครบเลยทุกแพลตฟอร์มมีแฟนเพจก็ JINJIGoldenChicken
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ให้เกียรติกับ
ค่ะ
EATERTHEJOURNEY เดี๋ยวสองจะไปทานเมนูต่างๆตามที่คุณโดนัทแนะนำเลย
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ละเมนูต้องบอกเลยว่าน่าทานมากๆครับ แถมยังให้เยอะอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเส้นหมี่ไก่ฉีก ไก่ทอดจัมโบ้ ข้าวหน้าเนื้อลูกคุณหนู ข้าวหน้าเด็กอ้วน ส่วนรสชาติจะเป็นยังไง ตามไปชิมพร้อมคุณสองได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับหลากหลายเมนูจริงๆนะฮะโหเรียกว่าเขาเสิร์ฟแบบเป็นเซตแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มที่เมนูแรกกันก่อนครับกับก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกเส้นคลุกจินจีเริ่มที่น้ำซุปกันก่อนครับ โหดีเหลือเกินกลมกล่อมมากเส้นหมี่ enjoy ครับ ด้วยความเป็นเส้นหมี่เนี่ยมันจะคลุกเคล้าเข้ากับซอสเขาได้ดีมากๆเลยนะฮะแล้วมันมีรสชาติที่แบบว่ากลมกล่อมแบบเค็มหน่อยๆนะครับมาที่ลืมไม่ได้เลยนี่เลยฮะน้ำพริกสูตรของที่นี่เขานะครับผมเหล่าการหมาคุณผู้ชมดูสิ อ่ะเบาๆนี้นะฮะเหล่าการหมาฮะ เรียกว่าเพิ่มความเป็นน้ำมันพริกเผาขึ้นมานะคุณผู้ชมอร่อยเลยครับหอมพริกมากทานกับน้ำพริกหนังไก่นะฮะ มาครับไก่บ้านเนื้อหนัง ต้องบอกว่าที่นี่นะเขาทำไก่บ้านดีมากไม่เหนียวเลยครับคุณผู้ชมครับนี่คือเมนูที่มีชื่อว่าข้าวหน้าไก่ทอดจัมโบ้นะครับผมราดซอสจินจีนั่นเองนะฮะมีไข่ดาวด้วยนะคุณผู้ชมมาดูความอลังการของไก่ทอดของเขาใหญ่กว่าฝ่ามือสองนะฮะ กรอบนอกนุ่มใน เมนูนี้นะครับเขาจะราดซอสจินจีมาให้ด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็มีไข่ดาวแบบนี้นะฮะสามารถสั่งไข่ดาวแบบที่คุณชอบได้เลยนะครับแล้วก็เครื่องเคียง2อย่างนี้นะครับสามารถขอเพิ่มได้ทางร้านไม่คิดเงินเพิ่มนะครับราดซอสจินจีแบบนี้เลยฮะ ลงบนไก่ทอด ซอสจินจีของทางร้านนะครับมันจะมีแบบความนัวๆนะครับความเค็มแล้วมันมีเหมือนเปรี้ยวนิดๆนะฮะลงตัวกับไก่ทอดมากครับเมนูต่อไปครับใครชอบทานเนื้อครับสองแนะนำเมนูนี้ครับกับข้าวหน้าเนื้อลูกคุณหนูไทยวากิวราดซอสจินจีไข่ดาวครับสองขอราดซอสจินจีเอาจริงๆติดใจซอสจินจีแล้วล่ะ สายเนื้อห้ามพลาดครับเมนูนี้ ลูกคุณหนูสมชื่อจริงๆเคี้ยวง่ายๆละลายในปากคุณผู้ชมครับของทางร้านนี่เขาใช้เนื้อไทยวากิวขนาด150 กรัมแล้วเขานำไปทอดประมาณ1นาทีเรียกว่าเป็นแบบมีเดียมแรนะครับก็จะได้แบบความจุยซี่นุ่มๆนะครับอีกหนึ่งเมนูครับคุณผู้ชมนี่คือเมนูที่มีชื่อว่าข้าวหน้าเด็กอ้วนฮะในนี้ก็จะมีแฮมไก่นะครับมีไข่ดาวแล้วก็มีไส้กรอกนะครับปกติเราจะเจอแบบแฮมชิ้นบางๆนี่ชิ้นหนามากเลยอดใจไม่ไหวแล้วครับ ใครอยากมาลองความอร่อยนะก็มาได้เลยนะครับที่ปากซอยปรีดี 38 นะฮะมากันหลายๆคนหน่อยเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆนะเพราะที่ร้านนี่เขาให้วัตถุดิบนะฮะคุณภาพเหลือเกินนะฮะ อร่อยมากครับ
การเดินทางมาร้าน JINJI ต้องบอกว่าง่ายมากๆครับ เดินทางมาตามเส้นถนนสุขุมวิท 71 ร้านติดอยู่กับถนนใหญ่ ระหว่างซอยปรีดีพนมยงค์ 36 และซอยปรีดีพนมยงค์ 38 ร้านจะมีที่จอดรถให้ครับ สามารถเข้าไปจอดได้ภายในซอยปรีดีพนมยงค์ 38 ได้เลย
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube 411 Play ครับ